ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เราได้ยินข่าวเรื่องของหญิงชาวอินเดียที่ถูกข่มขืนบนรถโดยสาร ขณะที่องค์การสหประชาชาติก็รายงานว่า ในอินเดียนั้นผู้หญิง1 ใน 3 คนถูกคุกคามทางเพศค่ะ โดยเรื่องราวนี้นำไปสู่การรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง และหนึ่งในผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนไหว ก็คือองค์กรผู้หญิงที่มีชื่อว่าสักกัดทำงานเพื่อผู้หญิงมากว่า 25 ปีนะคะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมือง นักสื่อสารแรงงานค่ะ
ท่ามกลางความเร่งรีบ เราเดินทางด้วยรถไฟไปที่เมืองนิวเดลี เมืองหลวงของประเทศอินเดีย โดยเป้าหมายอยู่ที่องค์กรผู้หญิงชื่อว่าสักกัด แม้จะตั้งอยู่ในอินเดีย แต่สักกัดทำงานเพื่อผู้หญิงใน 8 ประเทศ คืออินเดีย เนปาล ปากีสถาน ภูฏาน บังกลาเทศ มัลดีฟส์ พม่า ศรีลังกา นอกจากพวกเขาจะทำงานโดยมีคนเป็นศูนย์กลาง เน้นเรื่องสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมแล้ว ยังรณรงค์ให้รัฐบาลทำงานกับประชาสังคมบนฐานคิดว่า ในความแตกต่างทางอัตลักษณ์ อันเป็นลักษณะสำคัญของคนในภูมิภาคเอเชียใต้นั้น พวกเขาล้วนมีรากเหง้าของปัญหาไม่ต่างกัน อย่างเช่นที่คุณกาลิมา ชีวัสคัส จากสักกัด เล่าจากประสบการณ์ให้เราฟังว่า ปัญหาที่ผู้หญิงปากีสถานและบังกลาเทศประสบนั้น คล้ายกับปัญหาผู้หญิงในอินเดีย พวกเธออยู่ในวงล้อมของความขัดแย้งระหว่างชนเผ่า เช่นเดียวกับผู้หญิงในประเทศเพื่อนบ้านเอเชียใต้ ในความหลากหลายของชาติพันธุ์ ศาสนา การเมือง พวกเธอถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกกดขี่ ถูกแบ่งแยกโดยอ้างเหตุผลทางศาสนา อีกทั้งความขัดแย้งรุนแรงที่กลายเป็นการต่อสู้ด้วยอาวุธ ทำให้รัฐบาลไม่มีงบประมาณที่จะนำมาพัฒนาแก้ไขปัญหาสังคม ย้อนกลับไปเมื่อ 14 กุมภาพันธ์ 2556 ที่ผ่านมา สักกัดและประชาสังคมเอเชียใต้ ได้รณรงค์ยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงครั้งใหญ่ โดยใช้งานวัฒนธรรมผ่านบทเพลงและการเต้น ผลของการรณรงค์ทำให้คนทุกเพศทุกวัยเข้าร่วมด้วยมากมายในหลายประเทศ เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลอินเดีย ดำเนินมาตรการดูแลให้ผู้หญิงสามารถเดินทางอย่างปลอดภัย พลังเกิดขึ้นเมื่อผู้หญิงมาร้องเล่นเต้นรำกัน เพื่อบอกเล่าถึงความต้องการมีชีวิตที่ปลอดภัย ในขณะที่สถิติความรุนแรงต่อผู้หญิงอินเดียนั้นระบุว่า ทุกๆ 15 นาทีจะมีผู้หญิงอินเดียถูกทำร้าย พวกเขาหวังว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวชาวอินเดียบนรถโดยสารจะเป็นความสูญเสียครั้งสุดท้าย และพวกเราก็มีความหวังเช่นเดียวกัน วาสนา ลำดี นักข่าวพลเมือง นักสื่อสารแรงงาน รายงาน จากประเทศอินเดีย
The general public joined in for this campaign.